Throw away something อ่ะ
อืม
เฟี้ยงเฟี้ยงเฟี้ยง แต่ถ้าอาหารถูกใจเขาอะ เขากินไม่เลิกเลยนะ
อืม
มองแบบนี้หน่อย
อร่อยไหมครับ อร่อยไหมลูก
อร่อยไหมครับ
กินอะไรขนมจีบเหรอครับ
ใครซื้อมาให้ครับใครซื้อมาให้ครับ ใครซื้อให้ครับ ใคร
ได้แล้ว
ตาลัดรักตาลัดไหมครับ
อือหือ
เอ็มโมด้วยไหม
แย้มหมูด้วย
ยายหมูด้วย
ใครใจดี
ใครใจดีลูก
ใครใจดีใ
กวางใจดี
ครนะ
กวางใจดี
กวง
ฮะอะไรใจดีนะลูก
กวาง
กวางอ๋อ
กวางอ๋อ
กวางตัวใหญ่ใจดี
เหรอครับ อืม
หนูหม่ำน้ำอะไรอยู่ลูก เขาเรียกว่าน้ำอะไรนะ
ดูดขึ้นไหมครับ
น้ำเต้าหู้ใช่ไหม น้ำเต้าหู้หรือเปล่าครับ
ใจดีนะครับพี่ ใส่ปากไหมครับ
เยี่ยมทำไมมันก่อนอะ
เปล่าเหรอครับ
ทำอะไร เปล่าเหรอครับ
อร่อยยังไงครับที่สุดในโลกชูยกนิ้วให้หน่อย
โอ้โห
โอ้โห
เก่งมากเลย ไม่แปลกใจกินข้าวสองจาน
โดนัทกุ้งอีกหนึ่งยังจะเอาต่อ ถ้าไม่บอกว่าเขาขายอันเดียว ก็ต้องกินอ่ะ
อือ
ถ้ายายอยู่ยายซื้อ
ทันทีแต่มันจะเยอะไปนะเพิ่งกินข้าวมา
มันจะเยอะไป มันจะไม่รู้ limit อิ่มไม่ได้หรอก
เรื่องหมูไหนอ่ะ
กินหมูกลับไปกับตาลัดน่ะเดี๋ยวตอน
เดี๋ยว
เอาไปไหน
เย็น
ตอนเย็นมาใหม่
อ่ะ
กลับไปบ้านหมามีอ่ะลูก
นะ
กลับไปฝัง
อ๋อกลับไปฝางเหรอ ไม่ยังไม่กลับฝางหมามียังอยู่นี่เลย
เยอะไหม
ที่สุดเยอะมากรู้แถวฝาง
เยอะไหม
ก็สุดๆอ่ะ
อร่อยไหมครับ ที่สุดในโลกทำยังไงครับที่สุดในโลกอ่ะ
โอ้โห มีความสุขทำไง
อย่างนี้
อย่างนี้
ทำอย่างนี้เหรอใช่เหรอ
หนูนั่งขัดสมาธิเดี๋ยวแม่เป็นไหม
แบบนี้
นั่งยังไง ฮะ
แบบนี้
อย่างนี้
ทำไมนั่งอย่างแม่ไม่ได้ล่ะลูก
ขึ้นเครื่องบินเป็นยังไงลูก แพดยังไงล่ะ
ทำไงนะ
โอ้มีความสุขขึ้นเครื่องบิน
ทำอะไร
ตามในที่การ์ตูน
อ๋อ
เวลาเครื่องบินจะขึ้นต้องตบตักแล้วเครื่องบินมันจะ take off